สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง My Fault ภาคที่ 1 และภาคที่ 2 คลิปเดียวจบ เมื่อทายาทมหาเศรษฐีหนุ่มต้องแอบจัดหนักน้องสาว แล้วเรื่องราวต้องห้ามจะเป็นเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยให้กำลังใจเราไว้ง่ายเพียงกดไลค์กดติดตาม และเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ติดตาม และท่านที่สมัครสมาชิก support ช่องของเราขอบคุณครับถ้าพร้อมแล้วมารับชมรับฟังผมสปอยได้เลย คลิปนี้จะมาเสนอผ้าไมโครไฟเบอร์คอ matte ไร้ขอบหนาถึง 1,300G เพียงแค่ผืนเดียวเท่านั้น ซับน้ำได้ทั้งคัน ซับน้ำได้ดีและแห้งเร็ว ไม่ต้องวนกลับมาเช็ดซ้ำและไม่จำเป็นต้องบิดบ่อย จากใช้งานกับตัวรถ จะเห็นได้ว่าลูบเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตัวรถก็แห้งทันที สนใจคลิกที่ตะกร้าที่มุมด้านล่างซ้ายมือที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เปิดมาที่โนอาเธอคือนางเอกของเรื่อง นางเอกเก็บสิ่งของเพื่อย้ายไปอาศัยที่บ้านสามีใหม่ของแม่ แน่นอนว่าจะไม่พอใจเพราะต้องห่างไกลจากแฟนและเพื่อนๆถึงพันไมล์แม่จึงบอกให้นางเอกทำตัวให้ชินซะพอมาถึงนางเอกก็เพิ่งรู้ว่าสามีใหม่ของแม่เป็นมหาเศรษฐีของเมืองนี้ และนางเอกก็ได้สถานะเป็นคุณหนูในทันที พ่อเลี้ยงมีชื่อว่าวิว เขาอยากจะให้นางเอกรู้สึกว่าที่แห่งนี้คือบ้านและครอบครัวของเธอ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีโรงยิมและสปาในตัว ทางด้านห้องนอนของนางเอกก็สามารถมองเห็นวิวทะเล และการตกแต่งก็เป็นไปตามที่นางเอกเคยฝันอยากจะได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือฝีมือของแม่ที่อยากจะมอบสิ่งดีๆให้ พร้อมก็บอกไปว่าชั้นที่นางเอกอยู่นั้นเป็นชั้นเดียวกันกับพี่ชายที่เป็นลูกแท้ๆของวิว ขณะที่นางเอกกำลังโทรคุยกับเพื่อนสาวจู่ๆพี่ชายก็ได้โผล่มา นั่นก็คือพระเอก ซึ่งตัวของนางเอกนั้นก็มีท่าทีกวนๆเพื่อกันตัวให้ออกห่างจากครอบครัวใหม่ จึงทำให้พระเอกรู้สึกไม่ค่อยชอบ และได้แกล้งโดยการเข้าใกล้นางเอก และนางเอกนั้นก็มีท่าทีเขิน หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เตรียมตัวไปทานมื้อค่ำพ่อและแม่ก็ได้หวังให้ลูกมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และระหว่างการเดินทางนางเอกก็เอาแต่จ้องมองแฟนหนุ่มที่ห่างกันไกลถึงพันไมล์ระหว่างร่วมวงทานอาหารนางเอกก็ปั่นป่วน เธอได้พูดถึงการกระทำไม่ดีของพระเอก ซึ่งมันก็มากมาย วิวที่เป็นพ่อจึงออกมาปกป้อง โดยไม่รู้เลยว่าพระเอกนั้นแสบสุดๆพอสถานการณ์เริ่มแย่พระเอกจึงขอตัวโดยอ้างว่าจะไปทำงาน วิวจึงสั่งให้ไปส่งนางเอกที่บ้าน และระหว่างการเดินทางนางเอกก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆ เธอได้บ่นไปเรื่อยเปื่อยจนกระทั่งเผลอไปพูดถึงความรักของแม่ ทันใดนั้นเองพระเอกจึงหยุดรถพร้อมกับทิ้งนางเอกไว้ทั้งอย่างนั้น ไม่นานรถก็ได้ผ่านมาแล้วก็มีน้ำใจ เขามีชื่อว่ามาริโอ ด้วยความที่นางเอกเป็นคนแปลกหน้า และเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ เขาจึงได้สอบถาม นางเอกจึงบอกว่าเธออยู่บ้านหลังเดียวกันกับพระเอก มาริโอจึงได้บอกความจริง ในเรื่องที่พระเอกรีบซึ่งพระเอกนั้นก็คือเจ้าพ่อการปาร์ตี้ เขาคือตัวพ่อในงาน นางเอกจึงขอติดรถและขอเข้างานไปด้วย พอมาถึงมาริโอก็ได้เตือนว่างานนี้มีหลายกลุ่ม ซึ่งกลุ่มที่ควรระวังมากที่สุดก็คือกลุ่มของลอนนี่ที่เขาเพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นาน ในส่วนคนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มของมาริโอ ก็คือพระเอกนั่นเอง นางเอกที่ได้เห็นพระเอกนัวเนียกับผู้หญิงอยู่นั้นมันก็ทำให้เธอเริ่มโมโหมากกว่าเดิม จึงเข้าไปหวดพระเอก พระเอกก็ยังใจเย็นเหมือนเดิม เขาได้เข้าใกล้นางเอกและทำให้เธอคล้อยตาม แต่ทว่านางเอกก็ถอนตัวออกมาได้ทันซะก่อน จากนั้นเพื่อนสาวเยนน่าก็ได้เข้ามาทำความรู้จัก เธอเป็นมิตรกับนางเอกมากๆ ขณะที่อยู่ตัวคนเดียว นางเอกก็ได้เห็นพระเอกทำตัวแบดบอยสบกับจังหวะที่เธอเดินเข้าไปในเขตของลอนนี่ ลอนนี่ที่ได้เห็นอย่างนั้น จึงส่งลูกกระจอกให้นำเครื่องดื่มมาให้กับนางเอก พอนางเอกได้ดื่มพระเอกก็ได้โผล่มาผลักลูกกระจอกพร้อมกับไล่เขาออกจากงานในทันที นางเอกจึงได้ดื่มประชดอีกครั้ง พระเอกจึงได้บอกว่าลอนนี่นั้นใส่ยา ซึ่งนางเอกก็มีท่าทีเปลี่ยนไปในทันที พระเอกตัดสินใจไปส่งนางเอกถึงที่บ้าน เขาได้รีบอุ้มนางเอกขึ้นห้อง เพราะว่ากลัวคนในบ้านจะมาเห็น พระเอกได้จ้องมองสักพักก่อนจะปิดไฟ แต่นางเอกนั้นก็ไม่ยอมให้ปิด และไม่นานเธอก็ได้ฝันถึงช่วงเวลาในวัยเด็ก นางเอกมีความทรงจำที่ไม่ดี วันรุ่งขึ้นขณะที่กำลังอาบแดด จู่ๆก็ได้มีเบอร์ปริศนาโทรเข้ามา พอเธอได้รับสายก็ไม่มีเสียงตอบกลับสบจังหวะที่พระเอกกับแก๊งเพื่อนๆโผล่มาพอดี นางเอกรีบเข้าไปต่อว่า เรื่องที่พระเอกนั้นแอบใช้มือถือของเธอส่งข้อความไปหาแม่ ถึงเธอจะมีท่าทีโมโห แต่ก็ยังแอบมองพระเอกระหว่างทำกิจกรรม ซึ่งเขาก็เป็นที่หมายปองของสาวๆมากมาย ช่วงดึกพระเอกได้เข้าร่วมรายการแข่งรถระหว่างกลุ่ม แต่ทว่าดันเสียสมาธิเมื่อนางเอกได้โผล่มากับเยน่าจนเกือบทำให้เขานั้นแพ้คู่แข่ง ไม่นานก็ได้มีคนส่งรูปถ่ายมาให้ ซึ่งก็เป็นรูปถ่ายเพื่อนสาวคนสนิทกับแดนที่เป็นแฟนหนุ่ม นางเอกเสียใจมากที่ถูกหลอก จึงหวังจะแก้เผ็ดกลับไปคืน โดยการจูบกับผู้ชายในงาน แต่ทว่าพระเอกที่เห็นนั้นก็ได้เข้ามาไล่ชายคนดังกล่าวพอได้คุยกันไปมา จึงได้รู้ว่านางเอกนั้นโดนแฟนนอกใจ เขาจึงอาสาเป็นคนจูบแทน และนางเอกนั้นก็เหมือนจะตกหลุมรักพระเอกในทันที พอได้รูปถ่ายแล้วพระเอกก็บอกให้รอที่รถแล้วเย็นน่าจะไปส่งที่บ้าน ส่วนพระเอกนั้นก็แวะไปกินตับกับอาน่า เธอคือเพื่อนสาวคนสนิท เวลาผ่านไปเยนน่าก็ไม่มาสักที นางเอกจึงลองย้ายไปนั่งฝั่งคนขับ ซึ่งเธอก็มีความรู้เรื่องรถแข่งไม่น้อย สบจังหวะกับที่ลอนนี่เข้ามาท้าประลอง จึงหวังจะสั่งสอนลอนนี่ ส่วนพระเอกก็ได้ยินเสียงประกาศการแข่งขัน ซึ่งตัวเขานั้นจะต้องลงแข่ง เขาจึงรีบแต่งตัวแล้วก็ได้พบว่านางเอกนั้นอยู่หลังพวงมาลัย เขาไม่สามารถหยุดการแข่งขันนี้ได้ และที่พีคไปกว่านั้นนางเอกมีความสามารถชนะลอนนี่ไปได้ ระหว่างที่นางเอกกำลังดีใจกับชัยชนะ ลอนนี่ได้เข้ามาบอกกับพระเอกว่าเขาทำผิดกฎรอบชิงชนะเลิศในครั้งนี้ พระเอกจำเป็นจะต้องแข่งกับลอนนี่ พระเอกก็ยอมรับแต่โดยดี และได้เสียรถสีแดงคันโปรดไป นางเอกจึงพูดต่อว่าลอนนี่เพื่อหวังจะได้รถคืน แต่มันก็เปล่าประโยชน์ และก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนั้นลอนนี่ก็ได้พูดขู่เรื่องของนางเอก จึงทำให้พระเอกนั้นฟิวส์ขาดและได้เกิดความชุลมุน พระเอกได้มองไปเห็นนางเอกกำลังแย่ เขาจึงรีบพาหนี ซึ่งตัวของลอนนี่นั้นก็จ้องจะเล่นงานแต่นางเอก วันรุ่งขึ้นขณะที่แม่ไม่ค่อยสบายใจ วิวก็ได้เข้ามาปลอบใจ ซึ่งนางเอกนั้นก็ได้เห็นพอดี และได้รู้ว่าวิวนั้นเป็นสามีที่ดีกับแม่มากๆ ส่วนพระเอกก็ได้แวะมาหาน้องสาวที่มีโรคประจำตัว เขาอ่อนโยนและรักน้องสาวมากๆ ซึ่งนางเอกที่ได้เห็นรูปถ่ายนั้นก็รู้สึกเห็นใจ จึงได้นอนรอเพื่อหวังจะคุยกับพระเอกพระเอกที่กลับมาแล้วได้เห็นอย่างนั้นจึงได้แวะคุยสักหน่อย นางเอกพยายามขอโทษที่ทำให้พระเอกโดนยึดรถพระเอกจึงบอกให้หยุดเขาไม่ได้คิดอะไรมากระหว่างเข้าด้ายเข้าเข็มทั้งสองก็ได้หยุดแล้วแม่ก็ได้โผล่มาแม่จึงบอกให้พระเอกขึ้นไปหาพ่อเพื่อเคลียร์ปัญหาที่พระเอกไม่ยอมไปงานในคืนนี้วันรุ่งขึ้นพระเอกได้เห็นนางเอกกำลังล้างรถเธอได้ฉีดน้ำใส่ตัวเองแต่ทว่าแม่นั้นก็ได้โผล่มาพร้อมกับมีเซอร์ไพรส์และไอ้เซอร์ไพรส์ที่ว่านั้นก็คือแม่ไปรับแดนมาหานางเอกเพื่อหวังจะทำให้มีความสุขแต่ทว่านางเอกนั้นก็มีท่าทีแปลกๆซึ่งแม่ก็สังเกตได้นางเอกจึงรีบมาหาพระเอกก็เพราะว่ากลัวว่าทุกคนจะรู้เรื่องราวระหว่างทั้งสองเธอกลัวแดนจะจำพระเอกได้ในเรื่องจูบและนำเรื่องนี้ไปบอกพ่อและแม่พระเอกและนางเอกจะต้องเดือดร้อนแต่ทว่าโชคดีแดนนั้นจำไม่ได้เขาหวังคืนดีจึงพยายามง้อซึ่งพระเอกที่ได้เห็นก็คอยเอาแต่แกล้งแถมนางเอกก็ยังไล่เขากลับอีกต่างหากจากนั้นพระเอกก็ได้ลากนางเอกลงน้ำเพื่อจะทำอะไรลับตาคนซึ่งแดนก็พยายามมองแต่ก็มองไม่เห็นจากนั้นแม่ได้นำช่อดอกไม้มาให้กับนางเอกทั้งสองก็คิดว่าเป็นของแดนพอได้เปิดข้อความมันก็คือการขู่นางเอกเธอจึงรีบไปต่อว่าแดนซึ่งแดนก็ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ส่งช่อดอกไม้หนังได้เปิดเผยว่าลอนนี่มีคนสั่งการอยู่เบื้องหลังซึ่งชายคนดังกล่าวก็อยากจะจัดการกับนางเอกจากนั้นลอนนี่ก็ได้ขับรถมาหาพระเอกเพื่อจะเคลียร์ปัญหาซึ่งพระเอกก็โดนทำร้ายพอกลับมาถึงบ้านก็เห็นแดนนั้นพยายามจะง้อนางเอกพระเอกจึงตัดสินใจแยกตัวออกมาข้างนอกซึ่งนางเอกนั้นก็นอนหลับอยู่พอดีและได้เผลอหวดไปที่พระเอกอีกครั้งระหว่างที่กำลังจะหักห้ามใจไม่ได้แดนก็ได้โผล่มาซึ่งครั้งนี้นางเอกก็ได้บอกลาแดนซึ่งเขาก็ค่อนข้างเสียใจมากๆวันรุ่งขึ้นนางเอกได้รับจดหมายขู่อีกครั้งซึ่งเธอก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครได้รับรู้เพราะคิดว่าอาจจะเป็นการกลั่นแกล้งกันธรรมดาจากนั้นพระเอกได้ไปรับอาณาเพื่อจะไปทำกิจกรรมพร้อมกับทุกคนระหว่างที่เดินทางอยู่นั้นอาณาก็ได้พูดขึ้นว่าพ่อแท้ๆของนางเอกเป็นนักแข่งรถนางเอกที่ได้ยินอย่างนั้นจึงรีบสวนไปในทันทีว่าพ่อของเธอได้เสียไปนานแล้วด้วยความที่อาณารู้เรื่องส่วนตัวของนางเอกมากเกินไปเธอจึงเริ่มสงสัยว่าอาณาอาจจะเป็นคนส่งจดหมายคำขู่พอมาถึงนางเอกก็ให้ของขวัญรถสีแดงแทนรถคันเก่าที่พระเอกเสียไปให้กับลอนนี่พระเอกแทบอดใจไม่ได้และเกือบจะมีความสุขตรงนั้นแต่ทว่าเพื่อนๆดันโผล่มาซะก่อนแล้วนางเอกก็ได้รู้เหตุผลที่ทุกคนรวมตัวกันเนื่องจากพระเอกได้มาแข่งขันชกมวยนางเอกได้พยายามเข้าไปห้ามเธอไม่ชอบอะไรแบบนี้พระเอกปฏิเสธเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันสนุกพอห้ามไม่ได้นางเอกจึงหวังที่จะกลับบ้านแต่ทว่าก็ได้พบกับมาริโอซึ่งเขาก็ได้เข้าไปจูบนางเอกแต่นั่นมันก็พลาดเมื่อพระเอกเข้ามาเห็นพอดีมาริโอจึงขอตัวกลับเขารู้ดีว่าพระเอกนั้นชอบนางเอกมากๆพระเอกรู้สึกสับสนว่านางเอกเป็นอะไรแท้ที่จริงเธอไม่ชอบความรุนแรงทั้งสองจึงได้แยกย้ายกันอยู่นับแต่นั้นในบางช่วงเวลาพระเอกและนางเอกก็ยังคิดถึงกันนางเอกได้ทำงานเสริมที่ร้านอาหารแต่ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระเอกมาใช้บริการซึ่งเธอก็ได้รับข้อความขู่อีกครั้งแล้วครั้งนี้ก็ไม่ยอมบอกใครอีกเช่นเคยตัดกลับมาที่พระเอกวิวได้เล่าความจริงว่าพ่อแท้ๆเคยคิดจะทำร้ายแม่แล้วนางเอกมันเป็นเหตุผลที่นางเอกไม่ชอบความรุนแรงซึ่งพ่อแท้ๆนั้นก็ยังไม่ตายแถมยังพ้นโทษออกมาเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนตกดึกพ่อแท้ๆที่มีชื่อว่าโจนาสก็ได้มาเฝ้านางเอกที่กำลังปาร์ตี้อย่างสนุกสนานระหว่างที่กำลังจะแยกย้ายกลับโจนาสได้หวังจะเข้าไปจับนางเอกแต่พระเอกนั้นได้โผล่มาซะก่อนเขาจึงยอมถอย ซึ่งพระเอกก็ได้อาสาพานางเอกไปส่งที่ห้องนอน เขาได้ดูแลเป็นอย่างดี ตัวของนางเอกนั้นจึงขอให้กอดซึ่งตัวของพระเอกนั้นก็ไม่ได้ทำเกินเลย จนกระทั่งถึงเช้าทั้งสองถึงกับสะดุ้งตื่น เมื่อวิวได้เข้ามาเห็น เขาไม่พอใจแต่ก็มีเรื่องสำคัญมากกว่าที่จะมาบอก นั่นก็คืออาการป่วยของน้องสาว หลังจากเดินทางกลับมาจากโรงพยาบาล ทั้งสองก็รู้ดีว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้อยู่ด้วยกัน เนื่องจากวิวได้รับรู้ความจริง และแม่ก็ต้องรู้เรื่องนี้เช่นเดียวกัน แน่นอนว่าทั้งสองจะต้องถูกห้าม พวกเขาจึงตัดสินใจทิ้งทวนก่อนที่จะลาจากกัน แต่ในเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ต้องการอีกครั้ง พระเอกจึงตัดสินใจแวะไปซื้ออุปกรณ์เพิ่ม โดยไม่รู้เลยว่านางเอกที่อยู่คนเดียวนั้นจะถูกลอนนี่ลักพาตัวไป จากนั้นทุกคนก็ได้เริ่มสืบหาตัวของนางเอก ทันทีที่เปิดกล้องวงจรปิด พระเอกก็จำได้ในทันทีว่าคนร้ายนั้นก็คือลอนนี่ วิวจึงเข้ามายื่นคำขาดกับลูกชาย ถ้าได้ตัวนางเอกกลับมาคืน ห้ามเข้าใกล้เธออีก ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็คือโจนาสนางเอกตกใจมากที่ได้พบพ่ออีกครั้ง โจนาสได้โทรไปเรียกเงิน1 ล้านเหรียญ ซึ่งวิวก็ยอมจ่ายแต่โดยดี และทั้งสองก็ได้นัดสถานที่แลกเปลี่ยน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้มาแจ้งเพิ่มเติมว่าลอนนี่เคยรับโทษและอาศัยอยู่กับโจนาสพอโจนาสได้สิ่งที่ต้องการ เขาก็ได้เขี่ยลอนนี่ทิ้ง ถึงเวลาแลกเปลี่ยน วิวและแม่มารออยู่นาน พวกเขาไม่รู้ว่ามีกล้อง ซึ่งโจนาสก็ได้จ้องมองอยู่ตลอด ไม่นานแม่ก็ได้พูดขึ้นว่าโจนาสนั้นไม่ต้องการเงิน เขาไม่ใช่คนแบบนั้น เพียงแต่โจนาสนั้นอยากจะเห็นความทุกข์ของคนอื่น ทางด้านพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่ารถที่ให้ลอนนี่ไป มันมี GPS ติดอยู่ เจ้าหน้าที่และพระเอกจึงรีบมุ่งหน้าไปในทันที ซึ่งโจนาสที่แอบฟังอยู่ก็ได้ยินเช่นเดียวกัน เขาจึงให้นางเอกเป็นคนขับรถหลบหนี เหตุผลที่โจนาสทำแบบนี้ ครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นนักแข่ง แล้วก็เกือบจะได้แชมป์โลก แต่แม่และนางเอกในเวลานั้นได้ทำอะไรบางอย่าง จนเขาไม่มีโอกาสได้ทำตามฝันและได้โทษเรื่องทั้งหมดว่ามันเป็นความผิดของนางเอกและแม่ พอโจนาสได้พูดจบ ก็มาถึงจุดวัดใจ พระเอกและนางเอกได้จ้องตากันก่อนจะส่งสัญญาณเพื่อเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่จัดการโจนาสพอทุกอย่างได้จบลง พระเอกและนางเอกก็แอบมาหากันตลอด ซึ่งวิวและแม่ก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ เธอจึงคิดจะทำอะไรบางอย่างกับพระเอกและนางเอก แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ภาค 2 ได้เปิดไปที่งานปาร์ตี้ วันเกิดครบรอบ 18 ปีของนางเอก เพื่อนที่มาร่วมงานได้ถามถึงพระเอกที่ไม่ได้อยู่ร่วมงานด้วย วิวจึงบอกว่าพระเอกฝึกงานอยู่สำนักงานกฎหมายที่ต่างเมือง หลังจากนั้นเย็นหน้าก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วย พร้อมกับชวนขึ้นห้อง เย็นหน้าฉลองครบรอบ 18 ปีของนางเอก และอีกอย่างในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันอำลาจบม.ปลายของนางเอก แต่เธอก็ยังคงเศร้า ด้วยอีกไม่กี่วันจะครบรอบ1 ปีที่เสียพ่อไป แต่ทว่าจู่ๆก็มีเสียงรถเข้ามาจอด นางเอกรีบออกไปในทันที เธอดีใจมากๆที่พระเอกโผล่มา โดยที่เขาไม่ได้บอกล่วงหน้า ทั้งสองได้กอดกันด้วยความคิดถึง โดยไม่รู้เลยว่าวิวและแม่จ้องมองอยู่ ซึ่งมันไม่ดีแน่ๆ แม่ไม่เห็นด้วยกับการที่ทั้งสองคบกัน พระเอกและนางเอกกินตับในทันที พอจบศึกพระเอกก็ให้ของขวัญวันเกิด พร้อมกับสวมใส่ให้กับนางเอก และตลอดทั้งวัน พวกเขาก็อยู่ติดกันตลอด และกินตับทุกที่ที่ต้องการ จนกระทั่งถึงช่วงค่ำนางเอกเข้าร่วมงานอำลา จังหวะนั้นเองไลออนที่เป็นเพื่อนของพระเอกก็ได้พูดขึ้นว่า ทั้งนางเอกและเยนนาที่เป็นแฟนของเขา จะต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองและสนุกกับในรั้วมหาวิทยาลัยส่วนพวกเราก็มีอายุมากขึ้นอาจจะเสียคนรักไปก็ได้นั่นทำให้พระเอกนั้นเริ่มคิดหนักในวันเรียนจบนางเอกก็ได้บ่นที่ทุกคนได้ของขวัญเป็นรถยนต์คันหรูแต่ทว่าพระเอกก็ได้เตรียมรถไว้ให้เช่นเดียวกันนางเอกดีใจมากๆนี่คือรถคันแรกของเธอพระเอกพามาดูอพาร์ตเมนต์หลังใหม่ที่ปู่ยกให้กับเขาและชวนนางเอกมาอยู่ด้วยระหว่างคุยกันไปพวกเขาก็หวังจะกินตับแต่พอนางเอกนั้นได้พูดขึ้นว่าไม่รู้จะบอกแม่ว่ายังไงด้วยที่เธอจะต้องย้ายไปอยู่หอในมหาวิทยาลัยนั่นทำให้ทุกอย่างจบลงทั้งสองไม่ได้กินตับแม่ได้พานางเอกมาดูห้องใหม่ที่ต้องอาศัยอยู่กับเพื่อนเธอมีชื่อว่าไบอาซึ่งแม่ของไบอาก็ได้บอกว่านางเอกเคยเรียนมัธยมที่เดียวกันกับไบอาแต่นางเอกนั้นก็ไม่รู้จักด้วยที่ไบอา drop เรียนมาถึง2ปีตัดมาที่โซเฟียที่รับหน้าที่ดูแลพระเอกระหว่างที่เขานั้นกำลังฝึกงานเธอคือลูกสาวของท่านรัฐมนตรีแต่ก็มีท่าทีไม่ชอบพระเอกสักเท่าไหร่ด้วยที่พระเอกนั้นเจ้าชู้และแสบสุดๆตัดมาที่แม่ที่พยายามจะสื่อว่านางเอกไม่ควรใกล้ชิดกับพระเอกมากเกินไปนางเอกจึงสวนกลับไปคืนว่าเธอเชื่อใจพระเอกและอีกอย่างเธอก็รักเขาแล้วนางเอกกลับมาที่ห้องพร้อมกับดื่มกับไบอาแต่ดันมองไปเห็นรอยแผลเป็นของไบอาไบอาจึงบอกว่าเป็นเพราะแฟนหนุ่มที่เฮงซวยขณะนั้นเองไมเคิลก็ได้โผล่มาเขากำลังฝึกงานสาขาจิตแพทย์และดูเหมือนว่าทั้งสองสาวนั้นจะปลื้มในความหล่อของไมเคิลต่อมานางเอกและพระเอกก็มาอยู่กับน้องสาวและก่อนที่น้องสาวจะกลับแม่ของพระเอกก็ได้โผล่มาเพื่อจะพูดคุยแต่พระเอกนั้นก็ไม่ยอมคุยนะครับถึงแม้ว่าแม่จะขอเวลาเพียงแค่1 นาทีพระเอกเล่าให้กับนางเอกฟังว่าไม่เจอแม่มาเป็น10 ปีจู่ๆก็โผล่มานางเอกจึงปลอบใจและทั้งสองก็มีความสุขกันจุดนี้ดีมากๆ mark เอาไว้นะครับจากนั้นพระเอกก็แวะมาที่ห้องพักที่นางเอกอาศัยอยู่กับเพื่อนและแซวชีวิตเด็กหอแต่ทว่าพระเอกนั้นถึงกับต้องตกใจเมื่อได้พบกับไบอาทั้งสองได้ทักทายกันแต่เป็นฝ่ายพระเอกที่รีบร้อนกลับจนทำโทรศัพท์ตกเอาไว้พอขึ้นรถพระเอกก็ได้ถามคนขับรถว่าจำไบอาได้หรือไม่คนขับรถตอบว่าได้ไบอาช่างน่าสงสารและน่าเห็นใจเวลาเดียวกันนางเอกก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ที่เป็นของพระเอกซึ่งไลออนก็ได้โทรเข้ามาเมื่อโทรหาพระเอกไม่ได้เขาจึงได้โทรหาคนขับรถไลออนต้องการเจอพระเอกมากๆเขาพบปัญหาในตอนนี้เขาโดนพี่ชายสั่งให้มาส่งของไม่ดีแต่พระเอกนั้นก็บอกว่าเลิกทำเรื่องแบบนี้แล้วด้วยที่สัญญาไว้กับนางเอกไลออนจำเป็นจะต้องเข้าไปคนเดียวแต่ไม่นานนักพระเอกก็ได้ตามมาด้วยด้วยความเป็นห่วงเพื่อนและที่ทำให้ตกใจไปมากกว่านั้นนางเอกก็ได้โผล่มาเธอรู้ข่าวนี้มาจากไลออนและคนที่รับซื้อของไม่ดีก็คือพี่ชายของลอนนี่แล้วการเข้ามาที่นี่ก็ออกไปได้ไม่ง่ายพวกพระเอกได้หวดกันกับแก๊งอยู่ในบาร์และสุดท้ายทั้ง3คนก็ถูกตำรวจจับพระเอกได้โทรไปขอความช่วยเหลือจากโซเฟียโซเฟียตกลงที่จะช่วยแต่ครั้งนี้พระเอกก็ติดหนี้โซเฟียครั้งใหญ่พระเอกและนางเอกกลับมาที่ห้องนางเอกชวนมีความสุขแต่พระเอกก็ปฏิเสธด้วยที่กลัวว่าไบอาจะมาเห็นเข้า แต่นางเอกก็บอกว่าเรามีเวลาอยู่1 ชั่วโมง ทั้งสองจึงได้มีความสุขกัน แต่ขณะนั้นเองไบอาก็ได้โผล่มาจากด้านหลัง มันทำให้ทั้งสองตกใจและเขินอาย พระเอกจึงขอให้นางเอกนั้นย้ายของมาอยู่ด้วยกับเขาที่อพาร์ตเมนต์แต่นางเอกก็อ้างว่ายังไม่พร้อม ซึ่งไบอาก็ได้แอบฟังที่พวกเขาคุยกัน วันรุ่งขึ้นนางเอกก็ได้พบกับแม่ของนิกที่อยู่กับไบอา นางเอกไม่ต้อนรับเพราะไม่ใช่เรื่องของเธอ แม่ของพระเอกได้อ้างว่าพระเอกต้องการความช่วยเหลือ และนางเอกก็อาจจะรู้ความจริง เกี่ยวกับแม่ของเธอที่มีความสัมพันธ์กับวิล พอพูดจบก็ให้นามบัตรและก็พูดขึ้นว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็ติดต่อมาได้ วันรุ่งขึ้นนางเอกตั้งใจจะมาเก็บของที่บ้าน แต่ได้พบปาร์ตี้เล็กๆของครอบครัว ที่มีโซเฟียเข้ามาร่วมด้วย เธอได้เข้ามาทักทายนางเอก และระหว่างทานอาหาร พระเอกและโซเฟียก็ดูสนิทสนมกันมากๆ นางเอกไม่พอใจ บวกกับที่วันนี้ครบรอบการจากไปของพ่อ นางเอกจึงออกห่างจากทุกคนเพื่อจะไปเคารพพ่อ พระเอกที่ตามมาก็ถูกนางเอกวีนใส่อีก ด้วยที่ทุกคนชอบชมว่าพระเอกและโซเฟียเหมาะสมกันดี ซึ่งนางเอกก็อยากจะให้โอกาสอีกครั้ง ในส่วนเรื่องที่พระเอกชอบโกหก วันรุ่งขึ้นนางเอกก็เปิดบ้านรับแม่ของพระเอก นางเอกได้เห็นเอกสาร จึงได้รู้ว่าแม่ของพระเอกต้องการรับเลี้ยงพระเอกมาโดยตลอด แต่ด้วยฝีมือของคุณปู่ แม่จึงทำไม่สำเร็จ แม่ยอมรับตรงๆว่า เธอก็มีชู้ แต่ในเวลาเดียวกันบิลที่เป็นพ่อของพระเอกก็มีชู้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็เป็นแม่ของนางเอก ขณะที่นางเอกกำลังอึ้งแม่ก็แอบไปขโมยแปรงสีฟันสีขาว โดยที่นางเอกไม่รู้ตัว จากนั้นแม่ก็ได้ฝากจดหมายนี้ไปให้กับพระเอก นางเอกก็กลัวว่าพระเอกจะโกรธ แต่ก็อยากจะช่วยให้พระเอกนั้นเข้าใจแม่ เธอจึงแอบเข้าไปที่ออฟฟิศและวางมันเอาไว้ แต่ทว่าดันตกพื้น ขณะที่กำลังจะเก็บโซเฟียก็ได้โผล่มาพอดี ซึ่งพระเอกก็ได้มาเช่นเดียวกัน และก็ได้ถามว่าใครนำจดหมายแม่มาวางไว้ตรงนี้ นางเอกไม่กล้าตอบและอ้ำอึ้ง โซเฟียจึงช่วย โดยอ้างว่าก่อนหน้านี้ messenger นำมาวางเอาไว้ พระเอกก็ไม่ยอมอ่าน แต่เลือกจะฉีกพร้อมกับฝากนางเอกเอาไปทิ้ง ตกเย็นพระเอกพานางเอกมาดินเนอร์ เขาบอกข่าวดีว่าจะได้ไปทำคดีที่ลอนดอน และถ้าทำมันสำเร็จ มันจะสร้างผลประโยชน์มากมายให้กับบริษัท และพิสูจน์ตัวตนของตัวเอง แต่โซเฟียจะต้องไปด้วย วันรุ่งขึ้นพระเอกและโซเฟียก็ได้บินไปทำคดีที่ลอนดอน และได้ถูกชายคนหนึ่งแอบถ่ายรูปเอาไว้ นางเอกกลับมาอยู่อพาร์ตเมนต์ตามคำของพระเอก แต่ทว่าแม่นั้นก็ได้โผล่มา แม่ต่อว่าเรื่องที่นางเอกทำในตอนทานอาหารว่ามันไม่เหมาะสม และไม่ต้องการให้ยุ่งกับพระเอก นางเอกจึงสวนไปว่าการที่เธอห่างจากพระเอกมันเป็นแผนของแม่ที่ส่งพระเอกไปฝึกงานที่ต่างเมือง และยังส่งไปทำคดีกับโซเฟียอีก แม่จึงอ้างว่าเป็นห่วง ด้วยที่นางเอกอายุยังน้อย อาจจะมีผลต่ออนาคต แล้วแม่ก็ได้ถามต่ออีกว่า เธอทำผิดตรงไหน นางเอกจึงพูดขึ้นว่า ตอนที่พ่อทำร้ายเธอ แม่ไปอยู่กับชู้ที่โรงแรม นั่นก็หมายถึงวิลที่เป็นพ่อของพระเอก และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้แม่นิ่งไป และไม่พูดอะไรต่ออีก ส่วนพระเอกในตอนนี้ก็ไปนั่งดื่มกับปู่ และดูเหมือนว่าปู่ต้องการให้พระเอกนั้นคบหากับโซเฟีย ที่เพียบพร้อมและสมบูรณ์แบบ แต่พระเอกก็ได้เปลี่ยนเรื่อง โดยถามว่ายังจำไบอาได้หรือไม่ ปู่ตอบว่าจำได้ เขาเป็นคนส่งไบอาไปรักษาทางด้านจิตใจ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับไบอานั้นมันไม่เกี่ยวกับพระเอกอย่าไปคิดมากหลังจากนั้นโซเฟียและพระเอกก็ได้รับข่าวดีพวกเขาได้ทำคดีชนะพระเอกลืมตัวเข้าไปกอดพร้อมกับหอมนั่นทำให้โซเฟียเริ่มหวั่นไหวและทุกอย่างที่เขาทำนั้นก็ได้ถูกแอบถ่ายไว้ทั้งหมดพระเอกรีบกลับมาหานางเอกหวังว่าจะบอกข่าวดีแต่นางเอกนั้นดันไม่อยู่ซึ่งเธออยู่กับไบอาและไมเคิลไบอาได้ขอตัวออกไปแล้วไมเคิลก็หวังจะมีความสุขกับนางเอกตอนที่นางเอกกำลังเผลอแต่เธอก็ไหวตัวทันถึงแม้ว่าไมเคิลจะลองอีกครั้งซึ่งพระเอกก็ได้โผล่มาพอดีมันทำให้ทั้งสองนั้นมีปัญหานางเอกจึงพูดขึ้นว่าเรามีปัญหากันมากเกินไปจึงขอห่างกันสักพักพระเอกก็ไม่อยากมีปัญหาแล้วก็บ่ายเบี่ยงพร้อมกับพูดขึ้นว่ามีคนจ้างให้ไปอยู่ประจำที่ลอนดอนและคำตอบจะต้องให้ภายใน1สัปดาห์ถึงตอนนั้นแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของนางเอกจากนั้นขณะที่นางเอกกำลังแปรงฟันก็ได้เห็นรูปไบอากับพระเอกแต่หนังก็ตัดมาที่พระเอกซะก่อนที่มาอยู่กับไลออนไลออนได้ชวนไปหาเงินโดยการประลองความเร็วพระเอกก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากทำให้นางเอกผิดหวังแต่พอได้รู้ว่าคู่อริเก่าอย่างลอนนี่จะเข้าร่วมการแข่งในครั้งนี้พระเอกจึงตอบตกลงทั้งสองกลับมาที่บ้านและก่อนจะถึงเวลาปาร์ตี้ของครอบครัวพวกเขาก็ได้โกหกโดยอ้างว่าจะไปทำธุระจากนั้นพวกเขาก็มาถึงจุดรวมพลและท้าทายกันตามปกติแต่ทว่าการแข่งในครั้งนี้ก็ยังขาดอีกหนึ่งคันพอพูดจบเสียงรถที่ขาดไปก็ได้โผล่มานั่นคือรถของนางเอกและเยนนานางเอกรู้ว่าพระเอกจะแอบมาแข่งรถเธอจึงได้ตามมาซึ่งการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นพระเอกและนางเอกก็ร่วมมือกันสกัดลอนนี่เพื่อให้ไลออนนั้นเข้าเป็นที่หนึ่งด้วยที่ไลออนต้องการเงินมากๆเพื่อมาใช้จ่ายภายในอู่พระเอกกลับมาร่วมงานและเดินเข้าไปพร้อมกับโซเฟียส่วนนางเอกก็มาพร้อมกับไบอาทั้งสองได้เข้ามาคุยกันและได้ยืนยันว่าโซเฟียจะไปทำงานกับพระเอกที่ลอนดอนนางเอกก็มีท่าทีเสียใจเล็กน้อยจากนั้นไลออนก็ได้เล่าให้นางเอกฟังว่าพ่อของเยนนาได้เสนองานให้กับเขาซึ่งเขาก็ตอบรับและก็ยังรู้สึกว่าอยู่บนบ่อเงินบ่อทองเท่านี้ก็หมดปัญหากับการที่คบหากับเยนนาส่วนไบอาที่ดื่มเสร็จเธอได้เดินตรงไปที่ห้องครัวพร้อมกับเปิดประตูหลังเพื่อให้แม่ของพระเอกได้เข้ามาในงานจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าร่วมงานพร้อมกันทันทีที่วิวได้เห็นอดีตภรรยารอยยิ้มของเขาก็ได้หายไปซึ่งแม่ของพระเอกก็ได้ต้องการที่จะคุยกับทุกคนและอยากให้ทุกคนรับรู้ความจริงทั้งหมดทุกคนจึงจำเป็นจะต้องออกมาคุยกันด้านนอกและวิวก็ได้อ่านเอกสารทางการแพทย์ซึ่งก็ยืนยันว่าน้องสาวของพระเอกนั้นเป็นลูกแท้ๆของวิววิวก็ยอมรับว่าได้มีความสุขกับแม่ของพระเอกในคืนจะหย่าร้างกันส่วนที่แม่ของพระเอกหา DNA ของวิวมาได้ยังไงแม่จึงบอกว่าได้มาจากแปรงสีฟันสีขาวทุกคนก็ต่างสงสัยว่าหามาได้ยังไงนางเอกจึงยอมรับว่าเป็นคนพาแม่เข้าบ้านและที่ทำแบบนี้ก็แค่อยากจะให้พระเอกนั้นมีความกล้าที่จะรับรู้ความจริงทั้งหมดแต่พระเอกนั้นก็โกรธมากที่นางเอกทำแบบนี้เขาไม่ต้องการอยากจะรับรู้ความจริงอะไรทั้งนั้นพร้อมก็เดินออกมาเข้าไปจูบโซเฟียเพื่อจะแก้แค้นนางเอกเขาทำไปโดยไม่คิดขณะที่นางเอกกำลังเศร้าไบอาก็ได้นำรูปที่โซเฟียจูบกับพระเอกระหว่างที่อยู่ลอนดอนให้ดูพร้อมกับขโมยกุญแจห้องที่อยู่ในกระเป๋าของนางเอกส่วนไลออนในตอนนี้ก็พยายามพูดถึงสิ่งที่พระเอกทำลงไปมันทำให้พระเอกรู้สึกผิดที่ไปบอกเลิกนางเอกจึงย้อนกลับมาที่งานแต่มันก็สายเกินไป นางเอกไม่อยู่แล้ว พระเอกจึงรีบไปหาไบอาเพื่ออยากจะรู้ว่านางเอกอยู่ไหน ไบอาไม่ยอมบอกเพราะแค้นกับสิ่งที่พระเอกเคยทำไว้กับเธอและลูก พระเอกไม่รู้มาก่อนว่าเขาเป็นต้นเหตุจึงได้ขอโทษ และถ้ารู้อย่างนั้นเขาคงไม่ทำแบบนี้ ไบอาจึงยอมบอกที่อยู่ ซึ่งนางเอกก็ได้ยืนตากฝนอยู่หน้าหอ แต่พอจะขึ้นห้องก็หากุญแจไม่เจอ พระเอกที่ตามมาในภายหลังก็ไม่พบนางเอก ซึ่งเธอก็ได้มาหลบฝนที่ห้องของไมเคิล มันเป็นแผนของไบอา แล้วนางเอกก็ได้เผยใจกับไมเคิล ซึ่งแผนของไบอาก็สำเร็จ พอจบศึกนางเอกก็เดินออกมา และได้พบกับพระเอกที่นั่งตากฝนอยู่ เขารู้ได้ในทันที จากเสื้อที่นางเอกใส่ ทั้งสองได้จ้องมองกันโดยไม่ได้พูดอะไร และหลังจากคืนนั้นนางเอกก็มาเคารพหลุมศพพ่อ และบังเอิญได้เห็นข้อความที่พระเอกได้เขียนทิ้งเอาไว้ ประมาณว่าเขาจะเป็นแสงสว่างในความมืดมิดของนางเอกเสมอไป แล้วหนังก็ได้ตัดจบ ทุกคนมีความคิดเห็นกันบ้างกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมรับฟังผมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ